นี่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 ผมสงสัยเรื่องมีดเดินป่านะครับ มีด machete แบรนด์อย่างพวก Condor Cold Steel Ontario นึกภาพออกว่ามีดใบตายมีดฝรั่งอะ ที่ส่วนใหญ่ใช้เหล็กหนึ่งศูนย์ห้าห้าพวกนี้ชุบแข็งมา ฟันตาไผ่ฟันไม้เนื้อแข็งได้ไหมเหมือนบ้านได้เหมือนมีดบ้านเราไหมนะครับ เออเขาอยากได้มีดแบรนด์สักเล่มเขาอยากรู้ว่าไอ้มีดแบรนด์นอกเนี่ย ที่มันเป็นพวกออนตาริโอเคยเห็นใช่ป่ะเล่มยาวๆยี่สิบนิ้วมั่งสิบแปดนิ้วมั่งที่มันเป็นมีดเหล็กอ่ะเออมันมันใช้งานได้เหมือนมีดไทยป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแบบตัวอย่างอย่างนี้ให้ดูอย่างเงี้ยอันนี้คือมีดมีดโค้นะครับมันเป็นมีดดามากัสทำที่ปากีสถาน เนี่ย เป็นทรงแบบโบวี่อะไรเงี้ยออกแขกๆหน่อยอ่ะเขาถามคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีดอย่างนี้นะแต่แบบเป็นมีดแบรนด์อ่ะเออที่เขาทำเป็นมีดเมชาเต้มีดอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกนะพอดีผมไม่มีสินค้าที่นี่ นะครับไอ้พวกมีดยาวอ่ะ คือเงี้ย แบ่งออกเป็นสองสองส่วนก่อนส่วนแรกคือส่วนของวัสดุส่วนที่สองคือส่วนของรูปร่างของมันและการออกแบบ ไอ้วัสดุเนี่ยมันพอๆกันแหละเพราะเพราะเวลามาอบชุบมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเท่ากัน เพราะถ้ามันเป็นสิ่งของเดียวกันผลลัพธ์มันจะเท่ากัน โอเคไหมเออคุณมีวัตถุดิบที่เหมือนกันน่ะคุณตำส้มตำอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ตำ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 เนี่ยรสชาติออกมาก็จะเหมือนเหมือนที่คุณเอาไอ้ชุดเนี้ยไปตำที่นิวยอร์กแต่ของก็เหมือนกันด้วยนะตำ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 ตัดเรื่องอุณหภูมิออกตำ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 รสชาติจะเหมือนกันเพราะเครื่องปรุงมันเหมือนกันคุณไปปรุงที่ไหนแม่งก็เหมือนกันถูกไหม อันนี้เราคุยกันเรื่องอบชุบที่มีคุณภาพนะฮะอ่ามาตรฐานเดียวกันนะของเหมือนกันนะ สิ่งที่แตกต่างที่สองก็คือรูปร่างของมันนะครับคุณจะสังเกตนะไอ้มีดนอกมีดต่างประเทศอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ พื้นอยู่ยุโรปพื้นที่มันหนาวส่วนใหญ่ไม้จะเป็นไม้เนื้ออ่อนพวกไม้สนไม้อะไรอ่ะคือพืชพันธุ์ที่มันขึ้นตามประเทศเขาอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน พอพืชพันธุ์ที่มันขึ้นตามประเทศเขาอ่ะความเหนียวความนิ่ม ปริมาณของมันมันก็เกิดไอตัวมนุษย์นี่แหละจะต้องเอาไม้พวกนั้นน่ะมาใช้งานเพราะฉะนั้นเขาก็จะออกแบบไอเครื่องมือของเราเนี่ยเพื่อไปใช้ตัดไม้ตัดเถาวัลย์ตัดอะไรอ่ะ ตามแต่วัฒนธรรมของเขาเว้ย มีดมันก็เลยจะเป็นรูปร่างที่ไม่เหมือนกันผมใช้เคยชอแคมป์สิบ ตามไม้ผ่าแข็งสบายเลยครับ อย่ารับให้คมมากๆ พอรูปร่างของมีดมันแตกต่างกัน คุณดูหนังเรื่องเจสันวอร์ฮีไหมที่มันมีหน้ากากไอ้หน้ากากฮอกกี้อ่ะแล้วถือมีดไปไล่ฟันคนอ่ะเออ นั่นก็เป็นแบบนึงคือวัฒนธรรมในประเทศเขาอ่ะเขาใช้ใช้มีดประมาณทรงแบบนั้นไงในการทำงานอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรูปทรงมีดมันจะเหมือนเป็นดาบโค้งๆหน่อยให้มันมีแรงนิดๆหน่อย ใช่ไหมนั่นคือการออกแบบ เขาก็จะหั่นไม้ส่วนใหญ่ก็ไม้สนนะนะไม้ประเทศเขาอ่ะ หั่นตามหน้าหนาวหน้าอะไรเขาก็ใช้ทำงานของเขาตามรูปร่างตามขนาดที่มันเหมาะกับคนในพื้นที่นั้นๆน่ะเพราะนี่มันคือเครื่องมือที่เขาออกแบบมาใช้งานในชีวิตประจำวันของไอ้ตัวคนนั่นไง แล้วฝั่งไทยล่ะฝั่งไทยมีดแม่งทรงอีเน็บเว้ยฝั่งไทยมันเออเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม มีดที่ดีอยู่ที่คมปัจจัยอื่นๆ เป็นความชอบของบุคคล ทีนี้พอรูปทรงที่มันมาอยู่เนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีดไทยมีดมาเลมีดอินโดนีเซีย มีดแถวแถวโซนเอเชียเราเนี่ยอาเซียนเราเนี่ยรูปทรงมันจะคล้ายๆกันถูกไหมเพราะบ้านเรามันเป็นป่าดิบชื้นมันมีมันมีไม้ที่เหนียวมันมีไม้ที่แข็งคือไม้แม่งขึ้นสารพัดเลยคนที่เขาออกแบบเขาก็ออกแบบลักษณะมันจะ ปลายปลายมันจะเหมือนอีเนบอะมีดอีเนบอะมันจะแบบปึ๊กปึ๊กลักษณะจะเป็นแบบจิกๆลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าไม้แถวเหนียวเนี่ยมันเหนียว เขาก็เลยต้องออกแบบให้มันเป็นแบบนั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นมีดทรงปาลงปาลังมันจะคล้ายๆกันอะมีดเอเชียมันจะคล้ายๆกันพอวันหนึ่งทุกอย่างแม่งขึ้นไปอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วโลกมัน worldwide แล้วเราเป็นมนุษย์เป็นพลเมืองโลกแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมันก็มีการซื้อขายกันมีการแลกเปลี่ยนมาเฮ้ยมีดอเมริกาเป็นยังไงวะเฮ้ยมีดไทยอีเน็ตแม่งเป็นอย่างนี้เว้ย เกิดความรู้มาเรียงตัวกันใช่ไหมฮะก็อธิบายได้ว่าอ๋อรูปทรงเป็นแบบนี้เว้ยรูปทรงอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้รูปร่างก็จะเป็นการนำพาของแรงนะครับกับพวกพืชที่มันขึ้นอยู่ในบริเวณนั้นน่ะเหมือนพืชที่ขึ้นที่เมืองไทยอ่ะพืชที่ขึ้นทางใต้เลยอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นป่าดิบชื้นนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีดที่เราใช้คนไทยเราส่วนสูงประมาณนี้ความยาวของมันก็ไม่น่าจะเกินสักสิบนิ้วหรอกมั้งสิบนิ้วแปดนิ้วด้ามบ้องอะไรก็ว่าไปตามที่หาได้ตามพื้นที่นั้นๆน่ะ แล้วแล้วแล้วขอโทษฮะบ้านเราที่หาพื้นที่นั้นๆก็คือเอาแหนบเอาแหนบมือสองมาตีใหม่ <laughs> คิดดูแล้วกันประเทศกูต้องเอาขยะมาทำมีดอ่ะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เราผ่านวัฒนธรรมมาแบบนี้รถไฟญี่ปุ่นกูก็เอานะเอาหมดแหละขอให้บริจาคมากูเอาเอาหมด เอออ่ะวัฒนธรรมเรามาแบบเนี้ยใช่ไหมฮะทีนี้พอโลหะเหมือนกันรูปร่างแตกต่างกันนิดหน่อยสิ่งที่นำพาไปได้ก็คือมุมและคมฮะ มุมและคมถ้าคมบางมากๆอาจจะฟันอะไรไม่ค่อยได้นะแต่มันตัดกระดาษแล้วแล้วเสียงมันหวานหูนะ แต่ประเด็นคือคุณจะเอาไปตัดกระดาษไหมล่ะคุณก็ต้องตั้งมุมให้มันดีหน่อยใช่ไหมฮะคุณจะเป็นมุม convex หน่อยให้มันทนๆก็ได้คุณก็ตั้งมุมเอาแล้วคุณก็ใช้งาน มันก็จะเกิดการใช้งานได้ตาม สัมฤทธิ์ผลแบบที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ฮัลโหล เอ่ออยู่ในซองตรงเหรียญสิบบาทเขาจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย มันเป็นมีดพร้อมซองอะนะ เห็นไหม ใช่ของเขานั่นแหละใช่ใช่ อ่า พอดีลูกค้ามารับมีด ที่ร้าน มีบริการรับคมนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ห้าสิบบาทถ้า วี จี สิบ ก็ ถึงร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องขนาดของมีดเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะแต่ราคาอยู่ประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็บริการมีดที่ส่งมารับคืนคมเนี่ยคุณรับพัสดุกล่องไปอ่ะก็ทำบุญร่วมกันเหมือนกันนะผมว่าหักไว้สิบบาทนั่นแหละ <laughs> ในพัสดุผมไปก็นึกว่าทำบุญแล้วล่ะเออแล้วมันก็จะมีเหรียญอ่ะส่งไปด้วยฝากคุณไปทำบุญด้วยนะครับทำบุญกับอะไรก็ได้นะไม่ไม่ไม่ติดไม่อะไรเลย นั่นนั่นคือเรื่องของมีดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้มีดนอกสักเล่มหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้คุณอยากได้จริงป่ะ คุณอยากได้ซื้อจบจบไม่ต้องไปสนที่อะไรเลยว่ามันจะดีกว่ามันไม่ต้องคุณไม่ต้องเปรียบเทียบ อยากได้ซื้อมีตังจบซื้อแม่งจะได้รู้ จะได้รู้ใช่ป่ะไม่งั้นแม่งนั่งคิดอยู่ทีอะเฮ้ยเหี้ยด่านนี้จะผ่านไงวะเฮ้ยแม่งเล่มละพันเจ็ดเล่มละสองพันห้าเฮ้ยกูจะผ่านด่านนี้ไงวะวิธีผ่านด่านนี้ง่ายที่สุดเลยเท่าไหร่สมมติอ๋อเล่มละสองพันห้ามีตังค์ไหมมีเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนงั้นกูจ่ายตังค์สองพันห้าซื้อมีดมาครอบครองดีกว่ากูจะได้ผ่านด่านนี้ไง กูจะไปเล่นด่านอื่นกูจ่ายตังค์ได้นี่ไม่ใช่กูมานั่งวนอยู่นั่นน่ะเอ้ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ เหมือนเหมือนมึงไปเดินเดินอยู่แถวแถวห้วยขวางอ่ะ ไปยืนอยู่แถวแถวเอาไปยืนขึ้นรถเมล์แถวแถวเอ็มมานูเอลอ่ะยืนยืนของปาตุเมย์อ่ะ เออเอาไงดีวะไอ้สัสตังมีไหมตังก็มีนะเวลามีไหมเอ้ยเวลาก็มีนี่หว่าเอาไงดีวะเอาไงดีวะ อ่ะไปแล้วกันจบ <laughs> คุณผ่านด่านเลย ถูกไหม องค์ประกอบใช่เวลาใช่เงินก็มีเวลาก็ใช่จังหวะลงลงทุกอย่างลงพอดีเลยแล้วจะรออะไรมันผ่านด่านได้ผ่านเลยด่านนี้คุณเล่นเล่น แต่บางทีเนี่ยนะ มันเล่นไม่ได้สิ ไอ้เหี้ยตังค์ไม่มีเว้ยเวลามีตังค์ไม่มีเล่นไม่ได้ด่านนี้เล่นไม่ได้ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เล่นถ้าองค์ประกอบมันพร้อมผมแนะนำนะมึงเล่นซะ จบ อย่างที่ผมบอกอ่ะคนเราแม่งตายทุกวันญาติผมมาเพิ่งตายไปเมื่อสี่ห้าวันที่แล้วนะเขาอายุมากกว่าผมก็สองสามปีเอง ตายไปแล้วจะเป็นโรคหัวใจ คุณเชื่อไหม อยู่ๆก็ตายอ่ะสองสามวันยังโพสต์เฟซบุ๊กอยู่เลยอ่ะแล้วคุณจะเอาอะไร อยากได้ซื้อไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ถ้าคุณดูๆไปเนี่ยนะอาทิตย์หนึ่งสมมตินะคุณรูดรูดมานะกูไม่น่าจะหายหัวไปเกินเจ็ดวันหรอกถ้าคุณรูดแล้วนะเฮ้ยคุณแว่นแม่งไม่อัพไม่อัพคลิปเลยไว้เจ็ดวันกูตายแล้ว รับประกันเลยยกเว้นแต่ว่าอ่ะผมไปเมืองนอกผมจะบอกก่อน ก็ไปเมืองนอกกูก็ไปไลฟ์เมืองนอกถูกไหม นั่นกูตายแล้วเพราะรายการนี้ผมทำเพราะว่ามันมีความสุขเว้ยมันไม่ได้มีใครเอาปืนมาจ่อกูนี่หว่ากูก็ทำอย่างที่กูอยากจะทำอ่ะใช่ป่ะแล้วมันก็มีความสุขดีก็เอาอะไรมาเล่าสู่กันฟังฟังเข้าหูมั่งฟังไม่เข้าหูมั่งก็แล้วแต่คุณแต่ที่รู้ๆเวลาเรามาเดินถอยหลังแล้วเว้ยกูอายุสี่สิบแล้วกูมาครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยมนุษย์ผู้ชายแล้ว เขาว่ากันว่าจะตายแปดสิบนะถ้ากูไม่โดนยิงตายไปก่อน กูนับถอยหลังแล้วไม่มีอะไรแล้วอยากได้ซื้อผมผ่านด่านผมจะดูแล้วว่าด่านนี้ผมจะผ่านอ่ะมันต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้างวะในการผ่านด่านนะ ต้องใช้เงินเว้ย ต้องมีเวลาหลบกล้องเว้ย เฮ้ยจังหวะต้องไปถึงพอดีนะจะให้กูดันด้นไปที่ห้วยขวางตอนสามทุ่มแต่กูไม่ไปนะ ถ้าจังหวะมันลงกูก็ไปใช่ป่ะ <laughs> อ้าวคำถามต่อมานะ ในนี้มืดจังเลยนะฮะ <laughs> ใครไม่เคยฟังเรื่องนั้นผมจะเล่าให้ฟัง อ่ะตลกดีนะฮะในนี้มืดจังเลยนะฮะ จิบน้ำก่อน ดีดดีด อ่า คำถามที่สอง เพื่อนเขาถามมาว่ากูครับ ซื้อมีดระบบที่มันเป็น frame lock ไป